ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
Why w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 hy
จำไมแอนด์เดอะแก๊งซีซั่นสอง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
ขนมซองใหญ่
โอ้ว่าไงจ๊ะเด็กๆ วันนี้กินขนมอะไรดี เลือกเลยนะจ๊ะ
หนูจุ้นขอขนมของโปรดเหมือนเดิมค่ะป้าส้ม
ได้จ้ะ นี่ป้าแนะนำขนาดใหม่ซองใหญ่กว่าเดิมจ้ะเพิ่มปริมาณแพ็คใหญ่สุดคุ้มเลยนะจ๊ะ
คุ้มยังไงคะป้าส้ม
ก็ขนาดซองใหม่ใหญ่กว่าเดิมถ้าเทียบปริมาณกับราคาแล้ว ถูกกว่าขนาดซองที่หนูจุ้นกินประจำเลยนะ
คุ้มขนาดนี้งั้นหนูจุ้นรับซองใหญ่ค่ะจัดมาเลยค่ะป้าส้มสองซองใหญ่เลยค่ะ
จ้าติดใจแล้วกลับมาใหม่ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะหนูจุ้น
ได้ค่ะป้าส้มเดี๋ยวหนูจุ้นจะไปรีวิวให้รับรองขายดีแน่นอน
ขอบใจจ้า
สองวันต่อมา
อร่อยจังเลยอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยดีจังเลยขนาดใหม่ซองใหญ่กว่าเดิมเพิ่มปริมาณแพ็คใหญ่สุดคุ้ม
เอิมทำอะไรอยู่เนี่ยหนูจุ้นไม่เจอกันสองวันน่ะ
ทำไมเหรอ หนูจุ้นสวยขึ้นใช่ไหมล่ะ
เอิม คือ
อร่อยจัง
แบบว่า ดูสดใสขึ้นน่ะ
ไม่จริงมั้งจำไหม ความสวยน่ะคงที่ แต่เอิมอ้วนขึ้นปะเนี่ยหน้ากลมเชียว
เออ
อืมชอบก็อีกคน ชอบว่าหนูจุ้นเหมือนคนอื่นๆเลย
หืม
อืมแต่ยายก็ว่าช่วงเนี้ยหนูจุ้นดูมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะน่ารักดีนะแก้มยุ้ยเชียว
อืมนั่นน่ะสิหนูจุ้นไปทำอะไรมาน่ะ
ก็ หนูจุ้นน้ำหนั้กขึ้นนิดหน่อยเองค่ะ
หืม โอ โอ้
ตั้งแต่กินขนมที่ซื้อมาจากร้านป้าส้ม
หืม
แต่หนูจุ้นก็กินประจำนี่ จะอ้วนจากขนมได้ยังไงอ่ะ
หนูจุ้นก็ไม่รู้เหมือนกันตัวจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อืมขนมเนี่ยทำให้อ้วนได้จริงๆเหรอครับยาย
อืมได้สิจ๊ะ ถ้ากินไม่ถูกวิธีอ่ะ
อ้า ว
ไหนขนมอะไรเหรอ นี่หนูจุนเอ้ยเอาซองขนมมาให้ยายดูหน่อยสิคะ
นี่ค่ะคุณยายอร่อยจริงๆนะคะยายแจ๋ว
หืม หืม อุ้ยกินซะเกลี้ยงเลยนะ แล้วหนูจุ้นกินยังไงจ๊ะ
ก็ กินซองเดียวปกติค่ะแต่ก่อนก็กินทีละซอง
อืม โอ้
แล้วซองใหญ่หนูจุ้นก็กินทีละซองเหมือนเดิมนะคะยายแจ๋ว
เออ
ทำไมเหรอคะ
หา หนูจุ้นเคยอ่านหลังซองบ้างไหมจ๊ะ
อืม
หืม
อืมไม่หรอกค่ะ
หลังซองมีอะไรเหรอครับยาย
หลังซองขนมหรืออาหารน่ะจะมีข้อมูลโภชนาการอยู่หลังซองเห็นไหมจ๊ะ
ทำไมต้องมีล่ะครับยาย
มีไว้เป็นคำแนะนำสำหรับการบริโภคหรือง่ายๆก็คือ คำแนะนำวิธีการกินนั่นแหละจ้า ว่าขนมหรืออาหารในซองนี้น่ะควรจะแบ่งกินได้กี่ครั้งและมีส่วนผสมกับวันหมดอายุด้วยอ่ะ
อืม เยอะไปหมดเลยนะคะ
อืม
แล้วหนูจุ้นต้องดูตรงไหนล่ะคะ
โอ้ พลิกด้านหลังดูเลยจ้าเด็กๆมีส่วนผสมเครื่องปรุงและวันหมดอายุ ดูตรงนี้จ้ะ ส่วนตรงนี้เขียนว่าจำนวนหน่วยบริโภคต่อแพ็คหรือต่อซอง
อ๋อ
จะระบุตัวเลขไว้ว่าควรแบ่งกินกี่ครั้ง แล้วข้างซองขนมระบุไว้เท่าไหร่จ๊ะหนูจุน
อืมหนึ่งขีดเฉียงเฉียงสามค่ะ
อืมแปลว่าหนึ่งในสามให้กินครั้งหนึ่งหรือวันหนึ่งแค่หนึ่งในสามส่วนก็พอ
หมหมายความว่าว้ายสามค่ะแต่หนูจุ้นื
อ ม
กินทีเดียวหมดซองเลย
อืม
แล้วทำไมไม่ควรกินเกินที่แนะนำล่ะครับ
ก็เพราะว่าถ้าเรากินเกินที่ระบุเอาไว้ เราอาจจะได้รับพลังงานมากเกินไป แล้วถ้ากินเยอะไม่ออกกำลังกาย ก็จะทำให้พลังงานที่ไม่ได้ใช้ เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมไงล่ะจ๊ะ
อืม แบบที่ทำให้อ้วนเหมือนหนูจุ้นใช่ไหมครับ
หืม
อุ๊ปส์
อ๋อ
อ้วน
เออ
อ๊อบอ๊อบอุ้ยไม่ใช่อุ๊ปส์
โอ้ อืมแหมเจ้าโชคเดี๋ยวเหอะไม่บูลลี่ไม่ล้อกันสิ
โชคขอโทษครับ
หนูจุ้นจะจำเอาไว้นะคะ
อ๋อ อืม เด็กๆจำไว้นะคะเวลาจะกินขนมอะไรอ่ะก็ให้ดูข้อมูลโภชนาการก่อน กินตามคำแนะนำว่าควรกินแค่ไหนถึงจะพอดี ขนมขบเคี้ยวของกินเล่นกินได้ค่ะแต่อย่ากินเยอะจนเกินพอดี
งั้นที่เหลือโชคขอนะ
หืมโอ้โอ้
ถือว่า โชคช่วยหนูจุ้นลดน้ำหนักก็แล้วกั้นเสร็จโชค
โอ อืม แหมแหมแหมเจ้าโชคเรื่องกินเนี่ยไวเชียวนะ
เราไม่ชอบให้ใครมาว่าเราจะไม่ว่าใคร เราไม่ชอบให้ใครทำร้ายเราไม่ทำร้ายใคร เราไม่ชอบให้ใครมาแกล้งเราจะไม่แกล้งใคร เราไม่ชอบสิ่งไหนเราไม่ทำกับคนอื่น
เด็กดีไม่ทำให้ใครเจ็บ เด็กดีไม่ทำให้ใครเหงา เด็กดีไม่ทำให้ใครเศร้า เด็กดีไม่บูลลี่คนอื่นเด็กดีไม่ทำให้ใครเจ็บ เด็กดีไม่ทำให้ใครเหงา เด็กดีไม่ทำให้ใครเศร้า เด็กดีไม่บูลลี่คนอื่น